อันนี้เราคัดข้าวทำอะไรอะครับ
อันนี้
คัดสะอาดหรือคัดสามสี
อันนี้ข้าวสามสีส่งไว้นั่นน่ะ BAC
อ๋อ BAC
เกตสนามบิน
เป็นสนามบินก็คือ จะ ลองเกรดเออีกทีหนึ่งค่ะ
จะเน้นกากหินดินแกบอะลุง
สีขาวเอาดำเอาแดงเอา
อ่าอ่าอ่า
เอาไปรวมเอาไปผสม
แต่จะเน้นไม่ให้มีก้อนหินก็กากข้าวเปลือก
ไม่ให้มีดอกหญ้าไม่ให้มีก้อนหิน
อืม
ลองได้นะคะลองนั่งคัดได้นะคะ
วันหนึ่งคัดได้กี่กิโลอะครับ
ฮะ
วันหนึ่งคัดได้เยอะไหม
วันหนึ่ง
อันนี้ได้เยอะค่ะเพราะว่า
ประมาณ 20-30 โลได้ไหมได้เนาะ
ได้ได้ได้ค่ะ
แล้วข้าวแบบไหนคัดยากสุดครับ
ตอนนี้แบบ
ถ้าคัดยากเป็นข้าวกล้องมะลิสีขาว
อ๋อ
คือความแตกต่างมันจะมีให้เห็นเลยมัน จะให้
อันนี้มันเกรดสนามบินจะคัดง่ายค่ะเขาก็จะเน้นแค่ก้อนหินแล้วก็ข้าวเปลือกแล้วก็พวกดอกหญ้าถ้าเป็นของสุโขก็เราจะต้องเอาข้าวลีบ แบบข้าวที่มันปนๆออกให้หมดค่ะมันจะช้าอันนี้มันจะไว แต่เราจะให้มีก้อนหินก็พวกดินพวกอะไรเข้าไป อันนี้จะเกรดสนามบิน